กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมพอตเตอร์แล้วก็หลวงพ่อเช่นเคยนะครับนมัสการครับหลวงพ่อ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องวันวิสาขบูชาใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ่า ใช่ เทศกาลมาประจวบเวลาที่สำคัญ
ครับผม
อ่า และจะมีความสงสัยเรื่องอะไรหรือจะต้องการความ รู้เพื่อนำไปประกอบความคิดในเรื่องอะไร
ครั้งที่แล้วนี่เหมือนเหมือนคุณแม่ผู้พันนะครับที่ผมได้พูดคุยกับท่านไปก็คือเป็นเรื่องของ วันวิสาขบูชาไปแล้วแต่ว่าอาจจะมี เรื่องอีก อื่นๆหรือเปล่าที่หลวงพ่อมีความรู้มานำมาให้พวกเราอย่างเงี้ยครับผม
วันวิสาขบูชา ก็ถือว่าเป็นวันที่ประจวบเหมาะกันหลายอย่าง
ครับ
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ในวันเดียวกัน
ครับ
แต่ต่างวาระกัน
ครับผม
จึงให้ความสำคัญและก็เป็นความอัศจรรย์ว่าเรื่องราวต่างๆมาพ้องกัน โดย จัดสรรด้วยธรรมชาติหรือว่าเป็นอัศจรรย์ของคนทั่วไป
ครับผม ซึ่งไม่มีใครไม่มีมนุษย์คน ไม่มีครับผมน้อยมาก
น้อยน้อยน้อยคนที่จะเกิดแก่เจ็บตายหรือได้รับความสำเร็จในวันเดียวกัน
ครับ ครับผม
ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะนำมาพิจารณาให้เกิด วิริยะอุตสาหะหรือมีฉันทะในการทำความดี
ครับ
และประกอบชีวิตในทางสัมมาอาชีพ หรือตามที่สังคมนิยมว่าอย่าเบียดเบียนกันเป็นต้น เพราะนั้นจึงได้ถือเอาวันนี้ให้มาเป็นสาระ ในวันที่ประจวบเหมาะกับความสำเร็จของชีวิตของมหาบุรุษคนหนึ่ง ซึ่งได้ใช้เวลามาถึงสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป จนกระทั่งได้รับความสำเร็จมาประจวบกันในวันตรัสรู้ ความจริงถ้าจะพูดกันถึงความตรัสรู้นั้นน่ะ ก็ถือว่าได้ปรินิพพานในขณะที่ ตรัสรู้ในขณะต่อกันก็ได้ เมื่อตรัสรู้แล้วก็นิพพานแต่นิพพานนั้นนิพพานไปด้วยดับกิเลส การดับกิเลสก็เท่ากับว่าไม่เกิด มาที่จะทำให้เราเป็นทาสของความโลภความโกรธความหลง หรืออวิชชาอีก ก็ว่าจึงพูดง่ายว่า ความเกิดกับความดับนั้นมาคู่กัน แต่เกิดในขณะเดียวกันพอเกิดปั๊บความดับก็ติดมา แต่ของพระพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยพอได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ด้วยปัญญาอันรู้ชอบด้วยพระองค์เองแล้วเนี่ยกิเลสมันก็ดับไปพร้อมกันกับการตรัสรู้ของพระองค์เลยก็อนุมานได้ว่าเกิดกับดับมาในขณะเดียวกันหรือต่อเนื่องกัน เมื่อประสูติก็เรียกว่าเกิด สัมมาสัมพุทธะหรือตรัสรู้ก็ถือว่าเกิดเหมือนกัน เกิดพุทธะหรือพุทธิปัญญาขึ้น แล้วการเกิดอันนั้นก็เรียกว่าตรัสรู้เป็นราชาศัพท์ ที่เข้าถึงหลักความจริงโดยอาศัยคำว่า เข้าถึงหลักความจริง เข้าใจเข้าถึงและก็นำความจริงมาพัฒนาในอริยสัจสี่เนี่ย นี่พอเกิดปั๊บอวิชชาก็ดับปุ๊บพออวิชชาดับก็มีแต่ความเกิด มีแต่ปัญญา ซึ่ง ซึ่ง อวิชชาดับเนี่ยดับเฉพาะพระองค์ ก็อย่างอื่นก็ก็ยังเอาไปใช้กันอยู่ แต่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นพระองค์แรกที่ได้ใช้ความดับจากกิเลส แล้วก็มาเสริม ให้สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยเด่นขึ้น เหมือนกับดวงอาทิตย์ที่กระจายขึ้นมาในยามรุ่งอรุณแล้วไม่มีแสงอะไรมากีดขวางเลยรุ่นอรุณของชีวิตนี่คือการตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยจึงเอาวันที่ตรัสรู้เนี่ยกับปรินิพพานคือดับกิเลสไปพร้อมกัน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สามการเนี่ย จึงมีความสำคัญสำหรับพระพุทธศาสนา และพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นด้วยประโยชน์สามอย่างหนึ่งประโยชน์เพื่อด้วยพระองค์เองเรียกว่าอัฏฐายะ สองหิตายะประโยชน์เกื้อกูล แก่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ เช่นพระประยุรญาติประชาชนพุทธศาสนิกชน และคนที่มีบุญบารมีที่จะเข้าถึงหลักความจริงนี้ได้เรียกว่าหิตายะ ทั้งอัฏฐายะหิตายะมารวมกัน ให้เหมาะสมกับการเวลาบุคคลสถานที่ และก็บุญกุศล ก็จึงได้เกิด แสดงธรรมะหรือเข้าถึงธรรมะนั้น เพื่อประโยชน์ชนะสุขแก่ผู้ฟังเอง และเมื่อผู้ฟังได้ประโยชน์แล้วคนฟังนี่แหละ เป็นต้นเหตุของสันติภาพหรือความสุขของโลกอย่างแท้จริง นั้นประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ย คนที่นำความหมายมาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่แหละคือหลักแห่งสันติภาพของโลกเนี่ย ซึ่งระยะไม่กี่ปีมาเนี่ย ชาวโลกทั้งปวงเนี่ยก็ได้พิจารณาเห็นแล้วว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้นเป็นการสร้างสันติภาพสันติธรรมสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกอย่างแท้จริง เมื่อมีความจริงและเป็นประโยชน์ต่อโลกโดยทั่วไปแล้วเนี่ย จึงได้นำวันเหล่านี้มาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะน้อมระลึกถึงพระคุณของพระองค์ด้วยพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ พระคุณทั้งสามประการนี้ถ้ามาเทียบกันแล้วก็ประโยชน์สามอย่างนั่นแหละอัฏฐายะหิตายะสุขายะ และสามอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อโลกานุกัมปายะเพื่อสงเคราะห์โลก นี่คำว่าโลกนี่ก็กว้างนะ รวมสัตว์โลกทั้งหมดเนี่ยทั้งคนที่นับถือไม่นับถือใกล้ไกลเนี่ยก็ตกอยู่ในภาวะของโลกะโลกหรือสัตวโลก แปลว่าสัตว์ผู้ยังคล้องอยู่ด้วยโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะ ท่านพระพุทธเจ้าเมื่ออุบัติขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มาเพื่อบรรเทาถ่ายถอนตัด ความโลภความโกรธความหลงของบุคคลที่ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมาพอที่จะเข้าถึงได้ ก็จึงได้ใช้ พระชนมชีพของพระองค์เนี่ย มาโปรด ประชาชนหรือสัตว์โลกอยู่สี่สิบห้าปี ในการโปรดสี่สิบห้าปีนี้นะก็ใช้วิธีการอยู่ห้าอย่างเรียกพุทธกิจ เช้าบิณฑบาต บิณฑบาตเนี่ยคนทั่วไปก็ ในสมัยนั้นก็ขอทานอ่ะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรแลกเปลี่ยนเลยเดินไปเฉยๆเขาศรัทธาก็ให้มาเรียกว่าภิกขาจารเที่ยวไปเพื่อภิกษาอย่างเลี้ยงชีวิต และวัตถุที่ภิกขาจารเรียกว่า ปัตตะหรือบาท แปลว่าวัตถุที่ยังก้อนข้าวให้ตกลงโดยไม่มีการเรียกร้อง อันนี้ก็เป็นพุทธกิจของพระพุทธเจ้า และก็พระสาวกของพระของพระองค์เลื่อนมาจนถึงบัดนี้เราบิณฑบาต และบิณฑบาตนี่ยังยืดออกไปถึงคนอื่นด้วยนะ อย่างจะขออะไรที่สำคัญสำคัญนะก็ใช้คำนี้ไปแทนขอบิณฑบาตชีวิตขอบิณฑบาตอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริงก็นำคำว่าบิณฑบาตเนี่ยไปใช้เพื่อขอให้ให้มาได้มาเพื่อนำประโยชน์ชนะสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมโดยไม่ต้องลงทุนแต่ลงทุนด้วยความรักและความเมตตา ผู้ขอก็เห็นประโยชน์ผู้ให้ก็เห็นประโยชน์ เมื่อประโยชน์ต่อประโยชน์ประสานกันเราก็จึงได้ ให้สิ่งเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัติ เป็นส่วนกลาง ส่วนกลางของสัตวโลกแต่ของ เป็นของเฉพาะพระพุทธศาสนานะนี่เราพูดว่าเฉพาะเนี่ยแต่คำว่าเฉพาะเนี่ยพระพุทธเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เข้าถึง เฉพาะในปัจจุบันนี้ก็ต้องมีอย. แต่นี่ของโลกของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีอย. ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยทุกคนเหมือนกันหมดก็เลยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเข้าใจและนำมาพัฒนาได้ นี่ก็คือความสำคัญของวันวิสาขะ ซึ่งเรื่องนี้ ท่านอุบาสิกาที่มีประโยชน์ต่อบ้านเมืองและพระพุทธศาสนาก็ ซึ่งเป็นผู้จัดการของวัดป่าศรีวัฒนวิสุทธิ์โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเจ้าพี่พี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ท่านทรงรับวัดป่าไว้เป็นวัดในพระองค์แล้วก็มอบหมายให้พันเอกอุสากรจันทรวงศ์เนี่ย มาเป็นผู้ดูแลจัดการแทนท่าน แล้วก็มีท่านประธานซึ่งได้รับความไว้วางใจก็ได้ดูแลกันมาจนถึงหลายวิสาขะแล้ว นั้นจึงรวมความว่าวันวิสาขะนั้นเป็นวันที่ประกาศความสะอาดบริสุทธิ์หมดจด และเป็นความเกื้อการุณต่อ ชาวโลกด้วยพระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นจึงวันวิสาขะเนี่ยจึงเป็นวันแห่งสันติภาพโลก เพราะว่า ผู้ใดก็ตามเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้สมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาท คำว่าไม่ประมาทก็คือสนใจใส่ใจมีใจ รวมความว่าให้ทำด้วย สติ สติความระลึกได้ถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดเรื่องที่คิดแม้ล่วงมาแล้วได้นาน จะ คิดที่จะพ้นจากความทุกข์อุปสรรคทั้งปวง ด้วยสุจริตคือการประพฤติดี อย่างนี้ก็เรียกว่า นำ พฤติกรรมเหล่านี้ให้มาเป็นหลักในการดำรงชีวิตของประชาชน เพราะนั้นในวันวิสาขะเนี่ย จึงเป็นมีความสำคัญก่อชาวโลกทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเราเนี่ยได้รับพระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดียเนี่ย มา ประพฤติปฏิบัติแล้วก็มาถึงสรณคม เมื่อพูดถึงการถึงพระรัตนตรัยเนี่ย ก็ต้องยกให้ชาวมอญนะ ตพุทธาภัลลิกาสองพี่น้องเนี่ยพบพระพุทธเจ้าก่อน ก่อนประชาชนคนใด แต่ก็เมื่อได้เห็นแล้วก็ได้ศรัทธา ถวายอาหารสำหรับเดินทางเรียกว่าศัตรูก้อนศัตรูผง เสร็จแล้วก็ได้ถึงพระพุทธกับพระธรรมเป็นสรณะเรียกว่าทเววาจิกะ วันนั้นถึงยังไงเสียเราจะได้รัตนะครบสามก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าได้โปรดพาณิชย์สองพี่น้องและตปุษากับภัลลิกะนะชื่อของภาษาทางบ้านเขานะแต่ภาษาไทยก็เรียกว่านายฟักกับนายแฟง แต่แปลชื่อเรื่องพระพระตปุษาก็ฟักภัลลิกะก็แฟงก็ชื่อผลไม้นะ นี่แสดงว่าเราก็ไม่ทิ้งธรรมชาติอยู่แล้วแหละ อันนั้นเมื่อได้พบอย่างนี้แล้วเราต้องยกย่องให้เกียรติว่าผู้ที่ได้ถึงรัตนากรคือพุทธรัตนะกับธรรมรัตนะ สังฆรัตนะก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าได้ ได้ให้สองพี่น้องเนี่ยถึงรัตนะสองแล้วจึงเดินทางไปโปรดเบญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีทุกวันเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่มาของ พุทธจริยาของพระพุทธเจ้าที่ได้บำเพ็ญมาแล้วก็มาประจวบเหมาะกับวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ซึ่งถ้าเราเข้าใจคำเหล่านี้ตามสติและปัญญาในฐานะที่เป็นชาวพุทธมา สองพัน กว่าปีแล้วนะ ประสูติก็คืออะไรเกิดขึ้นมาก็ขอให้เกิดดีๆ แล้วเมื่อเกิดดีแล้วก็ให้เข้าใจเข้าถึงในความดีนั้น ก็เป็นการตรัสรู้เหมือนกัน การเข้าใจเข้าถึงและตรัสรู้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะ ท่านก็ทรงยัดเน้นคำนี้ว่า เข้าใจเข้าถึงและนำมาพัฒนาก็คือลูกหลานของพระอริยสัจสี่นั่นแหละ เมื่อได้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วเราก็จะได้ดำรงชีวิตไปตามสัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ อะไรที่ดีก็ให้รู้ให้เข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา นี่ก็ เป็นที่มาของคำว่าวิสาขะ
วันวิสาขบูชาเนี่ยทุกคนน่ะน่าจะคุ้นคุ้นหูกันดีครับแล้วก็พอรู้จักกันดีครับหลวงพ่อทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกวันหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้จักกันแล้วก็ บางทีก็ไม่รู้ด้วยว่าอาจจะรู้แค่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในวันนี้บ้างก็คือวันวิสาขอัฏฐมีบูชาครับหลวงพ่อครับผม
อ๋อ ก็เรียกว่าเกิดกับตายว่ากันนะคู่กัน วิสาขอัฏฐมีบูชาก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เมื่อปรินิพพานแล้วก็ได้เอาเรื่องของการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาเป็นบุญเป็นกุศล ความจริงอินเดียเนี่ยปรินิพพานหรือพอหมดชีวิตหรือตายปั๊บก็เผายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ตามระเบียบของอินเดียเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็คือต้องเผาภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ
เราก็เรียกว่าสังคมของอินเดียก็เป็นอย่างนั้นทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเป็นบุคคลที่ของโลกนะ
ครับ
ทุกคนต่างประเทศต่างอะไรต่างๆแล้วก็อยากที่จะมาถวายสักการะก็เลยมีโอนอ่อนผ่อนกันไปจนกว่าที่จะให้ได้เจ็ดวันน่ะ ได้เจ็ดวันให้คนต่างชาติต่างศาสนาต่างบ้านต่างเมืองมาพอได้ ได้ดาอะไรกันเป็นครั้งสุดท้ายนะนี่ก็คือเป็นเรื่องของความเอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อเนี่ยแม้จะไม่ชาติไม่เชื่อมีความเอื้อเฟื้อเหมือนเนื้ออาตมานะเป็นคนกันเองอ่ะ ถึงเป็นชาติเป็นเชื้อแต่มีความเอื้อเฟื้อเหมือนเนื้อในป่าเข้าใกล้หนีแล้ว เข้าใกล้ไปจะขอพึ่งพาหน่อยก็หนีไม่ไม่เจอหน้าหลบเลยเนี่ยขาดความเอื้อเฟื้อ ถ้าเราอยู่กันด้วยความรักความเมตตาอารีเอื้อเฟื้อเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะ ทำให้เกิดวันวิสาขะอัฏฐมีเนี่ยเป็นวันที่แสดงความเอื้อเฟื้อกันนะที่จริงเผาก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกใช่ไหมแต่พระพุทธเจ้าทรงเอื้อเฟื้อก่อนแล้วไม่ไปปรินิพพานในเมืองมหาอำนาจ <laughs> ไปปรินิพพานในเมืองที่เรียกว่าพอช่วยตัวได้นะเรียกว่ารบเขาก็แพ้ เรียกว่าไม่มีกำลังที่จะมาต่อต้านด้วยการรักษาพระองค์ให้เป็นเป็นปัจเจกเป็นเฉพาะก็เอาเมืองที่ใครเข้ามาก็ได้ แล้วก็เพราะเหตุที่จะไปปรินิพพานที่เมืองที่ไม่ค่อยมีศักยภาพในการที่จะมีอำนาจเท่าไหร่ ก็จะทำให้เกิดนักปราชญ์ขึ้นคนหนึ่งก็คือคนอมชอม เมื่อเผาแล้วก็มีอัฐิธาตุ ทุกคนก็ต้องการรวมไว้คนเดียวแหละ ก็ถึงจะ จากบ้านต่างเมืองก็มาก็จะแย่งพระธาตุกัน จึงได้เกิดโทนพราหมณ์ มาแบ่งพระธาตุถ้าเราเห็นความสำคัญของวันวิสาขะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมาเพื่ออาศัยซึ่งกันและกันเมตตากันรักกันและทุกคนที่เกิดมาเนี่ยไม่ได้คืนไกลหรอกเป็นพี่กันน้องกันในอดีตชาติมาตั้งนานแล้ว ท่านเคยพูดไว้ในพระสูตรหลายๆแห่งนะว่าคนเราเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดคนหนึ่งก็ดูกองทัพภูเขา เมื่อกองทัพภูเขาแล้วเนี่ยชาติหนึ่งมีเท่าไหร่ กี่ภพกี่ชาติเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยอย่าไปน้อยใจตัวเองนะเคยเป็นมาหมดแล้วพระราชามหากษัตริย์เป็นเศรษฐีมหาศาลเป็นโอ้ทุกอย่างเป็นมาหมดเพราะภพชาติมันเยอะ และเอาแผ่นดินที่เป็นภูเขาเนี่ย แผ่นดินก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนอกนั้นน้ำสามส่วนก็ประทับถมกันอยู่เนี่ย ท่านบอกว่าเอาเข็มปักลงไปตรงไหนเนี่ยถามว่าตัวเราจะไม่เคยตายตรงนี้ไม่มี นั้นใครฟังตรงนี้แล้วเนี่ยไปเป็นก็เป็นเป็นความเหมือนเรื่องที่ดงที่ดินนะ <laughs> คิดซะบ้างนะของเราทั้งนั้นนะเปลี่ยนมือกันใช้ตอนนั้นเองอย่าไปยึดถือจนกระทั่งให้เป็นถ้อยเป็นความกันขอกันกินมากกว่านี้นะอันนี้ก็ให้สติไปนะนอกเหนือไปจากวิสาขอัฏฐมีหน่อยแต่เป็นความจำเป็น นั้นวิสาขอัฏฐมีเนี่ยคือเป็นวันที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาปลงชีวิตว่าโอ้แม้แต่จอมศาสดานะก็ยังเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายทั่วไปเนี่ยเป็นธรรมชาตินั้นเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ทำประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับผม
อย่าไปขัดใจตัวเองนะพอขัดใจตัวเองแล้วก็ไปขัดใจคนอื่นด้วยแหละ อย่าตามใจตัวเองตามใจคนอื่นนี่สังคมนะ แต่ทั้งทุกคนก็ต้องรักตัวแหละเห็นไหมยังไงก็ตามใจตัวไว้ก่อนนะ มือเนี่ยเข้าหาอย่างเดียวนะไม่ออก <laughs> แต่จะให้ออกในพวกนางรำนะต้องทำ งอแต่ทุกคนต้องเข้าหาตัวเองก่อนอัตตาหิอัตโนนาโถ แปลตามสำนวนในทางเศรษฐกิจว่าตนเป็นที่พึ่งของตนไอ้อย่างนี้ไม่พอหรอกเพราะตนนี่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าแปลความว่าตนเห็นแก่ตนเนี่ยก็ต้องแปลเสียใหม่ตามหลักพุทธศาสนาว่าความดีของตนเท่านั้นพึ่งได้ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงถ้าไม่มีความดีต่อกันก็พึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นในวันวิสาขอัฏฐมีเนี่ย เป็นวันที่คืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่ธรรมชาติ แต่การคืนของพระมหาของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเอกอัครบุคคลที่ไม่มีใครเหมือนเนี่ยทุกคนก็อยากทำให้ดีที่สุด แต่ก็ไม่มีใครทำตามได้หรอก มีไม้จันทร์มีอะไรทำอย่างพิสดารน่ะนะแต่ว่าสุดท้ายก็ เป็นดินน้ำลมไฟคืนสู่ธรรมชาติแต่ของพระพุทธเจ้านี่ไม่เป็น ไม่เป็นกระดูกธรรมดานะเกิดเป็นแก้วขึ้นมานะเป็นพระธาตุนะ เอาพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ก่อนไหม วิทยาศาสตร์เนี่ยเอาแคลเซียมมาเนี่ยทำไมถึงเอามามาใช้ความร้อนสักพันเซลเซียสนะ
ครับผม
เผาลงไปก็เป็นเป็น
อ่าเคยเคยเห็นเป็น
เป็นรัตนะ
เป็นหิน
เป็นเป็นพลอยเป็นแก้ว
ครับเป็นพลอยสีอ่าสีน้ำเงินครับ
ก็คือ แคลเซียมนั่นแหละ แล้วทำไมถึงเป็นได้ก็แหมต้องกระดูกของตะภูเขาไปกี่ร้อยกี่พันชาติแล้วหินก้อนหนึ่งเนี่ยมีกี่ร้อยกี่ล้านปีก็สามารถเอามาได้คนนะมีมากกว่านั้นนะ นั้นใครที่จะไปติดเพชรติดพลอยอะไรแพงแพงนะไอ้ตัวเราข้างในเนี่ยกระดูกเนี่ยอย่าไปกินอาหารอะไรที่มันทำให้กระดูกผุก็ดีแล้วนะแต่ถ้าเอาความร้อนเนี่ยมาทำให้ตามวิทยาศาสตร์ก็กลายจากแคลเซียมเนี่ยกลายเป็นแก้ว แก้วแล้วก็อาจจะเป็นเพชรอะไรเนี่ย แต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องปฏิบัตินะ ไฟของราคะโทสะโมหะเนี่ยเผาได้หมดเลยเผาโลกทั้งโลกได้นะ นั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาอะไรพิเศษมาหรอกเอาความร้อนในการที่เผานั่นนะมา ยืมมาก็ได้หรือเอามาที่มีอยู่เนี่ยเอาความร้อนเนี่ยมาแปลง เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ ความร้อนนะเท่าเดิมเดี๋ยวเอาญาณความรู้เนี่ยญาณนักขิ ญาณแปลว่ารู้อัคคีแปลว่าร้อนเอาญาณนักขิไปสวมเข้าแล้วก็นี่ไปจี้เลยจี้ความโลภความโกรธความหลง มันเป็นแคลเซียมยิ่งกว่าแคลเซียมนะสิ่งนี้ก็ละลายหายไปเรื่อยกลายเป็น ละลายไปหมดมาอยู่ที่ใจของพระองค์เป็นรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นแก้ว แก้วก็คือบริสุทธิ์หมดจด บริสุทธิ์สะอาดหมดจด เป็นรัตนะที่ไม่มีอะไรที่จะเทียมเท่า เพราะนั้นพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเนี่ยต้องให้ความเคารพยำเกรง เหมือนกับที่ให้ราคากันนั่นแหละแต่มาทำเป็นความเคารพยำเกรงเคารพรักและนับถือในรัตนะหนึ่งจิตตีกตังควรทำความเคารพยำเกรงสองมหคังมีค่ามากที่ใครอะไรก็ซื้อไม่ได้ สามอตุลังมีคุณที่ช่างไม่ได้ สี่ดุลพทัศนังเห็นคุณความดีของรัตนะนั้นได้ยาก ห้าอนุมัสตตาปริโภคังคนที่มีอัธยาศัยต่ำทรามไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ ของดีมีอยู่ในตัวแล้วมีอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว หนึ่งตัวเราเนี่ยเป็นรองรับคุณงามความดีเอาความดีของพระพุทธเจ้าหรือของพ่อแม่ก็ได้อะ รองลงมาหน่อย ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรือว่าความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดเนี่ย ก็เข้ากันได้กับโพธิญาณนะ นั่นผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอย่าดูถูกตัวเองนะ นั่นแหละเป็นผู้นับเนื่องในรัตนะเลย นั่นใครถึงพระพุทธรัตนะก็ถึงพระธรรมถึงพระธรรมก็ถึงพระสงฆ์ด้วย อย่าไปคิดว่าถ้าไม่ครบสามแล้วจะไม่ครบ รัตนะเพื่อเกิดให้เกิดความยินดีเพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระธรรมพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้รักษาไว้พระสงฆ์นั้นใช้ก็เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสามอย่างนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนเราเนี่ย มีพ่อแม่พี่น้อง เราเป็นหนึ่งก็รวมได้หมดแหละถ้าเราไม่มีลูกก็ก็พ่อแม่ก็เป็นได้แค่ผัวเมีย สามีภรรยาแต่พอมีลูกปั๊บพ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่มารดาบิดา มารดาก็แปลว่าผู้ให้ดื่มน้ำนมในอกของตน บิดาก็ให้ความคุ้มครอง มารดาบิดาเนี่ยเป็นพรหมของลูก อย่างที่พูดมาแต่ต้นว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยในโลกนี้ไม่มีใครเท่าพ่อแม่
ครับ
ถึง ลูกก็ถึงพ่อแม่ถึงพ่อแม่ก็ถึงลูกถึงพ่อแม่ลูกก็ถึงพี่ถึงน้องเนื่องกัน อันข้อสำคัญว่าเวลาลูกทำผิดแล้วเขาไม่ได้ด่าลูกเขาก็ด่าพ่อด่าแม่ อันนี้ให้ความสำคัญตรงนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ให้ให้ความสำคัญกับตัวเอง
ครับ ครับผม
ยอมรับในความเมตตาในความกรุณาของท่านเราก็จะเป็นคนดีที่จะพัฒนาโลกนี้ให้สู่สันติภาพสันติสุขและสันติธรรมอย่างแท้จริง
ครับ อ่า ขออีกนิดนะครับหลวงพ่อเนื่องจากเวลาจะหมดแล้ว
อืม
ก็คือ วันวิสาขะเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเรา มีกิจกรรมหรือมีสิ่งที่คนได้ประโยชน์อยู่แล้วในในพลังงานบริสุทธิ์อยากรู้ว่าในวันวิสาขะอัฐมีเนี่ยมีอะไรที่คนพอทำได้ไหมครับ เช่น อ่าวันวิสาขะเนี่ยจะมีเวียนเทียนหรือทำบุญหรือว่าอ่าเดินจงกรมอะไรก็ได้ครับ อยากรู้ว่าในวันวิสาขะอัฐมีเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ
คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะปริยัติก็คือการประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอน ด้วยพิธีกรรม พิธีกรรมนี่ก็มีความจำเป็นน่ะนะเมื่อเราทำพิธีกรรมตามความรู้ความเข้าใจแล้วเราก็ปฏิบัติไปตามนั้นเมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องก็ได้ผลก็เลยปฏิเวท เพราะนั้นพิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็เป็นเปลือกอะ แต่ถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยขาดเปลือกก็รักษากระพี้ไม่ได้ขาดกระพี้ก็ไม่มีแก่น เพราะนั้นเราอย่าไปปฏิเสธแต่อย่าไปงมงาย เอาพออาศัยเหมือนกับอาศัยรถอาศัยเรือถึงบ้านแล้วก็อย่าเอาเข้าห้องนอนด้วยจอดทิ้งไว้มีธุระก็ไว้ใช้อย่างนี้จะได้เป็นประโยชน์ต่อ ต่อชีวิตของเราและ เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีกับพระพุทธศาสนาด้วย
ครับผมก็ เทปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของวันอ่าวิคา วิสาขบูชานะครับที่ขยายความหมายแล้วก็อ่าสิ่งที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับจากต่อจากของคุณแม่ผู้พันแล้วก็มีวันอัฐมีอ่า เรียกว่าเป็นวิสาขะอัฐมีหรือว่าวันอัฐมีครับหลวงพ่อ
วิสาขอัฏฐมีบูชา
อ๋อรวมกันใช่ไหมครับ
หลังจากปรินิพพานแล้ว
ถึงจะเป็นวัน
เจ็ดวันวันที่แปดอัฏฐมีวันที่แปด
ก็คือก็จะเป็นวันที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับก็จริงๆแล้วมีวันนี้อีกหนึ่งวัน
ก็
อัฐมีนี่แปลว่าเผาใช่ไหมครับหมายถึงว่า
อัต ไม่ใช่อัตถีนะอัฏฐมีแปลว่าที่แปดเป็นชื่อของวัน แต่ถวายพระเพลิงนั่นก็เรียกว่าวันถวายพระเพลิงและวันเผานั่นแหละ
อ๋อ ครับ ครับผม
เผาในวันที่แปดเรียกว่าอัฏฐมีบูชา ซึ่งอันนี้ก็จะต้องพูดอีกสักวันหนึ่งก็ได้หรืออีกตอนหนึ่งอะไรเงี้ยจะมาพูดให้จบในวันนี้ก็คงจะไม่พอ
โอ้โห แต่ว่า ครับ ครับผมเวลาของเราก็
อ่า อ่า
หมดลงแล้วนะครับก็
อ่า
ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามชมรายการของเรานะครับเพราะว่าไม่แน่อาจจะมีเร็วๆนี้นะครับพูดถึงในเรื่องของวันอื่นๆนะครับผมก็เวลาของผมกับหลวงพ่อเนี่ยก็หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับลาคุณผู้ชมแล้วก็กลับลาหลวงพ่อด้วยครับผม
ขอความสุขความเจริญจงมีท่านผู้ผู้ฟังและผู้ผู้ชมทุกท่านจงมี โชคดีในชีวิต